สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ บ่ต้องแปลกใจเด้อว่ามื้อนี้เสียงบุ๋มคือเป็นแปลกๆ บุ๋มปิดหน้าปิดจมูกค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะมาอัปเดตตำลึงค่ะพี่น้อง ตำลึงที่บุ๋มทำการปักชำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ งอกมาแล้วสี่ต้นค่ะ สี่กิ่ง นอกนั้นบ่มีวี่แววเลยค่ะ แต่ก็รอต่อไปเนาะ บุ๋มเพิ่งจะมารดน้ำให้ค่ะพี่น้อง อุณหภูมิเพิ่งจะอยู่คงที่ค่ะ อุณหภูมิประมาณ 22 23 แต่ว่ามื้อนี้ 16 องศามื้อเช้านี่ค่ะพี่น้อง ก็จะได้กินยอดละค่ะ นี่เห็นว่ายอดตำลึง พี่น้องคะ มาอยู่ออสเตรเลีย 7 ปี จะเข้า 8 ปีแล้ว เพิ่งแต่หาตำลึงเจอนี่ล่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่เพิ่งแต่ปลูกได้นี่ล่ะค่ะ บัดนี้สิเฮ็ดจั่งใดล่ะ ปลูกลงไสล่ะค่ะ จั่งสิได้กิน เอาใส่กระถางใหญ่ๆไว้บ่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปหาไอเดียก่อนค่ะ เข้าไปหาพ่อใหญ่กูเกิล ไปในยูทูบ ไปหาไอเดียการปลูกตำลึงเนาะค่ะเนาะ ว่าสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อย หรือว่ามีพื้นที่จำกัดเนี่ย ควรจะปลูกไว้ไสเนาะ น่าจะปลูกใส่ใน ลองเบิ่งก่อน น่าจะปลูกใส่ในกระถางเนาะ เดี๋ยวผมจะหาเบิ่งใส่ในกระถาง กระถางใหญ่ๆให้เขาค่ะ นี่ ได้แล้วสี่กิ่งพี่น้อง ดีใจหลายนี่ กิ่งใหญ่ๆนี่กำลังแตกขึ้นมา กิ่งใหญ่ๆ กิ่งใหญ่ๆเนี่ยค่ะ กำลังแตก ด้านล่างด้านบนก็แตก กิ่งนี้ก็แตกขึ้นมาสองข้าง ส่วนที่เหลือยังบ่เห็นวี่แวว น่าจะนี่คือกัน แต่ยังบ่แตก เอ้ย นี่ แตกอยู่น้อยๆนี่ มองเห็นนิดเดียวค่ะ มองเห็นน้อยๆ น่าจะติดอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ พี่น้องค่ะ นี่ เอามาไว้ข้างบ้านค่ะ ข้างบ้านสุดๆเลย ข้างบ้าน ข้างบ้านของอีกฝั่งหนึ่ง นี่มาอัปเดตให้เบิ่ง เดี๋ยวพุ้นละ ยามใดที่ว่างๆพุ้นละค่ะ ช่วงนี้ต้องเริ่มแบบ เขา บุ๋มอาจจะเมื่อยๆแหน่เนาะค่ะ บุ๋มหันใจบ่ค่อยอันนี้ปานใด บุ๋มเป็น ค่อนข้างจะเป็นภูมิแพ้นั่นล่ะค่ะพี่น้อง หันใจบ่ค่อยสะดวก หันใจบ่เต็มอิ่มนะ ก็จะเหนื่อยง่ายแหน่ช่วงนี้นะ เป็นไข้เพิ่งจะหายค่ะพี่น้อง นี่ ช่วงนี้บุ๋มต้องเร่งค่ะ เร่งปลูก บ่ว่าจะเป็นอีหยัง ต้นกล้ากำลังใหญ่ขึ้นมา เร่งปลูก เร่งเตรียมแปลง เร่งนั่นเร่งนี่เนาะ ออกหม่องหนึ่งเข้าหม่องหนึ่งค่ะ ปลูกนั่นปลูกนี่ค่ะพี่น้อง ปลูกหลายอย่างค่ะ ปลูกหลายอย่าง เฮ็ดเวียกผู้เดียว เตรียมแปลง ทำนู่นทำนี่ผู้เดียวเอง ไหนจะงานบ้านงานเรือน งานสวนเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ ผมมาส่ำนี่ล่ะค่ะ ผมมาอัปเดตให้เบิ่ง จะได้กินต้มจืดตำลึงแล้ว เดี๋ยวไปซื้อเต้าหู้มาใส่จักสามสี่ยอด <laughs> เต้าหู้ไข่เอามาต้มจืดตำลึงเนาะพี่น้องเนาะ เต้าหู้ไข่นี่ใส่หมูสับ ใส่นั่นใส่นี่ลงไป ใส่แครอทพอได้ซดน้ำร้อนๆ เนาะค่ะเนาะ ยามมื้อเช้ามีแฮงแท้เด้นี่ ไปกันเด้อค่ะ บุ๋มมาส่ำนี่ล่ะค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกคอมเมนต์ค่ะ พี่น้องค่ะ พากันดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ